บ้านเราแบบละเอียดอีกทีหนึ่งก่อนที่เราจะผ่าน stream ผ่าน reel นะคะ ก็คือเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ เราอาจจะหาไม่เจอเราอาจจะเผลอเราอาจจะลืม ว่าเราลงตรงไหนเราแชร์ตรงไหน นะคะ เหมือนกับทุกที่นะคะก็คืออาจจะไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ใช่ไหมคะเกณฑ์ของเขาที่เขาแจ้งมาคืออาจจะไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ทีหนึ่ง เขาก็จะโชว์ในช่องนโยบายการละเมิด ถ้าเราลบแล้วเรามั่นใจว่าเราลบแล้วในช่องการละเมิดเราก็รอเดี๋ยวระบบเขาหนึ่งที่จะให้ดูคือหนึ่ง การแชร์เนื้อหาของเราทีหนึ่ง เขาก็จะโชว์ในช่องนโยบายการละเมิด ถ้าเราลบแล้วเรามั่นใจว่าเราลบแล้วในช่องการละเมิดเราก็รอเดี๋ยวระบบเขาคลิปเป็นพันคลิปแบบนี้ ก็จะลำบากนิดนึงในการหา คลิปเป็นพันคลิปแบบนี้ ก็จะลำบากนิดนึงในการหา หนึ่งที่จะให้ดูคือหนึ่ง การแชร์เนื้อหาของเราก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่มาหาใจมันนี่นะคะใจตอบ ที่เราทำตามที่เขาแจ้งมา เทคโนโลยีเขาเก่งนะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่มาหาใจมันนี่นะคะใจตอบก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่มาหาใจมันนี่นะคะใจตอบ แต่ AI เขาได้บันทึกข้อมูลไปแล้วนะอันนี้อย่างนี้นะคะ คือทางที่ดี เราไปเช็ค คอนเทนต์ของเราดีกว่าเช็คคลิปของเราดีกว่า และเราก็ลบ สวัสดีค่ะพบกับใจมันนี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นการละเมิดนะคะ เราก็ต้องมีการ เช็คดีๆด้วย เหมือน สวัสดีค่ะพบกับใจมันนี่นะคะเหมือนกับทุกที่นะคะก็คืออาจจะไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ใช่ไหมคะเกณฑ์ของเขาที่เขาแจ้งมาคืออาจจะไม่สามารถเปิดสร้างรายได้กับเราเอาไปลงอีกช่องนึงแล้วเอามาลงในช่องเนี้ยผิดนะคะ เราต้องเช็คที่สำคัญย้อนกลับไปเช็คค่ะ4เลย3 เราเอา เนื้อหาของเราหรือว่าคอนเทนต์ของเราไปลงที่อื่นไหม ไปลง template อื่นได้ ก็คือสรุปตามข้อความข้างบน คือย้อนกลับมาดูตัวเองเนาะ พอเขาแจ้งมาปั๊บเราต้องดูตัวเราเองก่อน ดูตัวเรานำเนื้อหาจากแหล่งอื่นมาใช้โดยเพิ่มเติมเพียงได้ ก็คือสรุปตามข้อความข้างบน คือย้อนกลับมาดูตัวเองเนาะ พอเขาแจ้งมาปั๊บเราต้องดูตัวเราเองก่อน ดูตัวเราน้อย อันนี้ ที่แจ้งมานะคะ และเขาก็บอกว่าก็น้อย อันนี้ ที่แจ้งมานะคะ และเขาก็บอกว่าก็ ในการตอบคำถามข้างบนนี้นะคะ ถ้าเราตรวจเจอแล้วก็ ง่าย แต่บางคนลงหลายคลิปหลายร้อยไหม ถ้าเอาไปลง เราได้เอาย้อนกลับหมายความว่าอะไร ดูคลิปของเรา ดูช่องของเรา ดูเนื้อหาของเราทั้งหมด นะคะ ดูเนื้อหาของเราทั้งหมดเลย ไปเช็คในการแชร์ว่าเราแชร์เนื้อหาที่เป็นของเราจริงไหม หรือเราไปแชร์ของคนอื่นที่ ไปละเมิดกฎอ่างบ้านเราแบบละเอียดอีกทีหนึ่งก่อนที่เราจะผ่าน stream ผ่าน reel นะคะ ก็คือเป็นกำลังใจให้ทุกคน เห็นไหม ถ้าเอาไปลง เราได้เอาย้อนกลับ แต่ AI เขาได้บันทึกข้อมูลไปแล้วนะ อันนี้ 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 อย่างนี้นะคะ คือทางที่ดี เราไปเช็ค หมายความว่าอะไร ดูคลิปของเรา ดูช่องของเรา ดูเนื้อหาของเราทั้งหมด นะคะ ดูเนื้อหาของเราทั้งหมดเลย 3เราเอา เนื้อหาของเราหรือว่าคอนเทนต์ของเราไปลงที่อื่นไหม ไปลง template อื่น ในคลิปของเราในคอนเทนต์ของเราทั้งหมดอะเราเอาเสียงเพลงที่ติดลิขสิทธิ์ ลงไปหรือเปล่า หมายความว่าอะไร ดูคลิปของเรา ดูช่องของเรา ดูเนื้อหาของเราทั้งหมด นะคะ ดูเนื้อหาของเราทั้งหมดเลย ก็ ลบให้เรา วันเวลาผ่านไปเดี๋ยวระบบเขาก็ลบออกให้เรานะคะ อันนี้ในกรณีที่เราหาเจอว่าคลิปไหนที่ อันนี้คือขั้นตอนการเช็คนะคะ พอเช็คเจอ เพราะว่าเขาเอากฎไปให้ AI ดู AI สแกนเลยทีนี้นะคะ เรื่อง ที่เราคิดว่าไม่น่าก็ ลบให้เรา วันเวลาผ่านไปเดี๋ยวระบบเขาก็ลบออกให้เรานะคะ อันนี้ในกรณีที่เราหาเจอว่าคลิปไหนที่ เพราะว่าเขาเอากฎไปให้ AI ดู AI สแกนเลยทีนี้นะคะ เรื่อง ที่เราคิดว่าไม่น่า ทีหนึ่ง เขาก็จะโชว์ในช่องนโยบายการละเมิด ถ้าเราลบแล้วเรามั่นใจว่าเราลบแล้วในช่องการละเมิดเราก็รอเดี๋ยวระบบเขา ก็ถือว่าเป็นการละเมิดนะคะ เราก็ต้องมีการ เช็คดีๆด้วย เหมือนค่ะ เราอาจจะหาไม่เจอเราอาจจะเผลอเราอาจจะลืม ว่าเราลงตรงไหนเราแชร์ตรงไหน นะคะ ไปเช็คในการแชร์ว่าเราแชร์เนื้อหาที่เป็นของเราจริงไหม หรือเราไปแชร์ของคนอื่นที่ ไปละเมิดกฎคำถามให้เรียบร้อยแล้วถ้าเป็นประโยชน์ก็สามารถ ดูหรือว่า ขอบคุณนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย เราลบออกจากตรงนี้เขาจะไปค้างที่ตรงไหนเราก็ต้องตามไปลบให้หมด ลบออกจากนี้เขาก็ย้ายไปที่ถังขยะเราก็ต้องไปเช็คที่ถังขยะแล้วก็ลบอีก ทำยังไง ลบค่ะ มีกี่คลิปลบให้หมดเลยนะคะ พอลบ ในการลบอะไรบ้างหรือเปล่าอันนี้คือที่พูดมานี่คือเช็คนะคะเช็คตัวเราเอง 2เราตัวเรานี้นำเนื้อหามาจากที่อื่น วันนี้ขอบคุณนะคะที่คิดถึงใจใจมันนี่มันนี่เนาะ ให้มา แชร์ความรู้ตามหลังบ้านเราแบบละเอียดอีกทีหนึ่งก่อนที่เราจะผ่าน stream ผ่าน reel นะคะ ก็คือเป็นกำลังใจให้ทุกคน ทีหนึ่ง เขาก็จะโชว์ในช่องนโยบายการละเมิด ถ้าเราลบแล้วเรามั่นใจว่าเราลบแล้วในช่องการละเมิดเราก็รอเดี๋ยวระบบเขาเลย 3เราเอา เนื้อหาของเราหรือว่าคอนเทนต์ของเราไปลงที่อื่นไหมไปลง template อื่นหมายความว่าอะไรดูคลิปของเราดูช่องของเราดูเนื้อหาของเราทั้งหมด นะคะดูเนื้อหาของเราทั้งหมดเลย ในคลิปของเราในคอนเทนต์ของเราทั้งหมดอ่ะเราเอาเสียงเพลงที่ติดลิขสิทธิ์ลงไปหรือเปล่า อื่นไหม นำเอาของคนอื่นมาปรับปรุงตามที่เขาบอกเราไหมนะคะคือย้อนกลับไปเช็คคลิปของเราเช็คโพสต์ของเราทุกอย่างได้ ก็คือสรุปตามข้อความข้างบน คือย้อนกลับมาดูตัวเองเนาะ พอเขาแจ้งมาปั๊บเราต้องดูตัวเราเองก่อนดูตัวเราก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่ มาหาใจใจมันนี่มันนี่นะคะใจตอบไปเช็คในการแชร์ว่าเราแชร์เนื้อหาที่เป็นของเราจริงไหม หรือเราไปแชร์ของคนอื่นที่ ไปละเมิดกฎอักน้อย อันนี้ ที่แจ้งมานะคะ และเขาก็บอกว่าก็นี้นะคะ ขออนุญาตแชร์ความรู้เนาะให้กับคุณพี่นะคะ ก็คือถ้าตามนี้ก็คือเนื้อหาไม่ได้สร้างสรรค์เองเหมือนกับทุกที่นะคะ ก็คืออาจจะไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ใช่ไหมคะ เกณฑ์ของเขาที่เขาแจ้งมาคืออาจจะไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ เราก็ทำคลิปใหม่ขึ้นมาทดแทนนะคะ อันนี้คือวิธีที่ดีที่สุด หาให้เจอที่สำคัญตรงนี้นะคะ ขออนุญาตแชร์ความรู้เนาะให้กับคุณพี่นะคะ ก็คือถ้าตามนี้ก็คือเนื้อหาไม่ได้สร้างสรรค์เอง วันนี้ขอบคุณนะคะที่คิดถึงใจใจมันนี่มันนี่เนาะให้มาแชร์ความรู้ตามถามให้เรียบ